สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ วัดบ้านเดื่อนะคะทุกคน นะ นานๆจะมีโอกาสได้มาวัดบ้านเดื่อนะคะ ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะ มาที่วัดบ้านเดื่อนี้ก็ร่มเย็น นะเราก็มาอัปเดต นะคะวัดนะคะ ซึ่ง สีสวยมาก สีชมพูนะ สีสวยมากสีชมพู นะที่ทางคุณแม่ราตรีนะคะ เจสันนะคะ คุณพี่เจสันก็ได้เดินทางมาร่วมฉลองอุโบสถนะคะที่วัดบ้านเดื่อ บรรยากาศนะคะ ร่มเย็นมากเลยนะคะ เราจะเห็นหอระฆังนู่นนะคะ อัปเดตระฆังนะคะเป็นวันคล้ายวันเกิดน้องโอม ระฆัง นะ ก็จะอยู่ด้านบนนู้นนะคะ ระฆังก็ดังกึกก้องนะคะ นั่น มีเสียงระฆัง อ๋อเขาขายน้ำขายไอติม นี่นะคะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ เพราะนานมากเลยนะคะที่เรายังไม่ค่อยได้มาวัดบ้านเดื่อเท่าไหร่เนาะ นู่นนะคะ นี่ระฆังอยู่ด้านบน นี่นะคะ ก็เป็นระฆังที่วันคล้ายวันเกิดน้องโอมนะ มอบระฆังนะคะ ตอนนี้สสนามเริ่มมีหญ้าขึ้นแล้วตอนนี้ โอ้ต้นโพนั้นใหญ่มากๆเลยนะทุกคนนู่น นะคะวัดบ้านเดื่อก็ร่มรื่นนะคะ ร่มรื่นมาก นี่นะคะ วันนี้ก็พี่นวัดนะคะก็พาลุงช่างมาที่วัดบ้านเดื่อนะคะ ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามาเรื่องอะไร นะวันนี้ก็ เขาเรียกว่า ก็ติดรถมาด้วยนะคะ เสียงเนาะ อือ อืม โอ้ร่มรื่นมากเลยนะคะทุกคน อืม มีต้นขนุนโอ้ขนุนออกเต็มเลย นกกาเหว่าเปล่า นกกาเหว่าบินหรือเปล่าโอ้ไม่ใช่อยู่บนต้นไม้เปล่า นะ ร่มรื่นมากๆเลยนะคะทุกคน โอ้เราเห็นมะยมเต็มต้นเลย นี่ค่ะ ตอนนี้สีไม่ตกแล้วนะ สีไม่ตกสีสวยมากเลย <laughs> สีสวยมากเลยนะคะ ชมพูตัดแดง สวยงาม เรามาดูต้นนะคะ นี่ค่ะ ต้นมะยมนะคะ ที่วัดบ้านเดื่อ ป๊าดออกลูกเต็มเลยพี่น้องเอ้ยนะคะ นี่ นะแต่ว่าไอแอนนั้นจะไม่ค่อยชอบกินแบบส้มๆเท่าไหร่นะคะ นะแต่ว่าถ้าได้แต่ถ้าให้ดูนี่ดูได้ แต่ว่าเก็บนะไม่ไม่เก็บค่ะ นะไม่ค่อยไม่ค่อยเก็บนะคะ อ่ามันดกจริงๆแล้วเนี่ย นี่นะ ต้นนะเห็นหนึ่งต้นเนาะ มะม่วงก็ ยังไม่เห็นมีลูกติดลูกเลยเนาะ อ่า มะม่วงไปไหนหมด อู้เราเดินเลยมาได้ยังไงเนี่ย ป๊าดพี่น้อง นี่เป็นสิ่งที่แบบ โอ้โห ตะลึงเลยค่ะตะลึงเลย อ้าว นะคะอะไรเอ่ยลองทายดู ลูกอะไรคะ ลูกอะไรเอ่ย นี่เต็มต้นเลยพี่น้องว้าว โอ้มันมีอยู่สองต้น มันมีอยู่สองต้นนะคะทุกคน นี่อีกต้นหนึ่งอยู่นี่ นี่ค่ะอีกต้นหนึ่งนี่อยู่นี่ นี่นะคะ อะไรมะนาวโหมะนาวโหนะ มะนาวโหมะนาวโหนี่ทุกคนดูเต็มต้นเลย พาด นู่นดูยอดข้างบนดูยอดข้างบน นี่นะคะ โอ้ยอดข้างบนเลยนะทุกคน อ่ะ นี่ค่ะ กำลังออกลูกเยอะมากเลยนะคะ มันกำลังจะสุกนะ นะ อ่ะอันนี้ก็พามาชมโบสถ์นะคะที่ วัดบ้านเดื่อนะคะ ร่มรื่นร่มรื่นเนาะนะคะ เย็นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่ถ้าเราจำได้นะคะเป็นที่ที่ นะลุงช่างก็พา ทีมงาน YouTube นะคะมามุงหลังคา นะมามุงหลังคา หลังสีแดงๆนะคะนี่ค่ะ จนสะอาดสะอ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะวัดก็ดูสวยงามขึ้นเนาะนะคะ ดูสวยงามสะอาดสะอ้านนะคะเนี่ย สะอาดสะอ้านมากเลยนะคะ เพราะว่ามีคนดูแลอยู่นะคะ อันนี้ก็ใครมาก็มากราบพระนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปกราบพระก่อนนะคะเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตเรานี่นะคะ มะม่วงนะคะที่วัดก็ดกดกเลยนะทุกคน นี่นะเห็นต้นมะม่วงดกแล้ว พาลมมาแล้วลมมาแล้ว เย็นสบายเลยนะคะนู่นเสียงนกร้องอยู่ด้านบน ด้านบนโบสถ์นู่นนะทุกคน มีติ้ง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 มาด้วย ไอติมไอติมไอติม ขายขายไอติมนะคะ เหมือนจะได้ยินมาแล้ว มาแล้วกรรมการกรรมการหมู่บ้านเข้ามาแล้วนะคะ โอ้ นะ นะ นี่นะ วันนี้นะไม่รู้ว่า พี่นวัดจะมี ปรึกษากรรมการนะจะ เอ่อต่อเติมอะไรอีกนะคะที่ นะที่วัด บ้านเดื่อนั่นเองนะคะ นะ ทางคุณแม่ราตรีจะต่อเติมอะไรอีกเนาะนะคะ นะเอสเอ็นก็ยังไม่ทราบเหมือนกัน ก็พา เอฟ ซี มาเยี่ยมชมบรรยากาศที่วัดบ้านเดื่อก่อน เนาะนะคะ นี่นะคะ สวยงามบทสวยงาม หอระฆังอยู่ทั้งพูนนู่นค่ะ โรงเรียนนะคะโรงเรียนที่เราเคย มาแจกโรงทานเนาะ มาทำโรงทาน มาแจกขนมนะคะ มาเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กนักเรียนแล้วก็เล่นกิจกรรมกัน สนุกสนานนะคะต้นนี้ ร่มรื่นร่มรื่นนะ มะนาวโหมะนาวโห ออกเต็มต้นเลยทุกคนนะ ขนุนดกมากเลย ขนุนดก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  ว้า มะม่วง ว้าเขียวเสวยนะเนี่ย ใช่เขียวเสวยไหมเนี่ย ว้าเต็มต้นเลยนะคะ อู้หัวช้าง มะม่วงหัวช้างดกเต็มต้นเลย นี่นะคะแถวบ้านเราเรียกมะม่วงหัวช้าง นี่ค่ะเต็มต้นเลยนะต้นนี้ นี่นะทุกคน
บอกว่าลงเมษา
น้ำแห้งแล้วนะคะ เพราะว่าหน้าร้อนน้ำก็จะแล้ง น้ำก็จะแห้ง นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ เขาเรียกว่าตั้งนะคะพ่อปู่ศรีสุโธนะคะแม่ย่า แม่ย่าปทุมมาพ่อปู่ศรีสุโธ มาแล้วคณะกรรมการ มากัน ปรึกษาหารือจะทำอะไรเนาะ